สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ TAE Society นะฮะก็วันนี้ ผมจะมารีวิวในส่วนของแพ็กการ์ด ไม่ใช่แพ็กการ์ดดิ จี้เครื่องรางดีกว่านะง่ายๆก็คือ30 บาท 35 บาทใน ร้านค้าเนี่ยที่ GM เปิดขายอยู่ณปัจจุบันนี้ชิ้นหนึ่งก็จะเป็นยกเว้นค่าผ่านทางนะ ใครที่จะต้องการซื้อนะก็ไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ย มันคืออะไร เราก็มาดูกันดีกว่านะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนดีกว่านะครับผมก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อในส่วนของตัวแพ็กการ์ด ต้องขออภัยจริงๆครับ เป็นจี้เครื่องรางแพ็กเกจนะฮะก็นี่จะมี2ส่วนหน้าตาจะเป็นแบบนี้ด้วยกันนะฮะ ก็ยกเว้นค่าผ่านทางแล้วก็กักขัง35 บาททั้งคู่เลย2อย่างก็70 บาทนะ โอเคใครซื้อแล้วขอคอมเมนต์ด้านล่างนิดนึงนะฮะว่าได้อะไรกันบ้างนะได้ของดีๆกันหรือเปล่านะในส่วนของตัวผมเองก็อยากจะได้ในส่วนของตัวหุ่นยนต์ที่ดูด ตัวโอลิมปิกอะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็มันก็มีสิ่งที่เราไม่อยากได้อยู่เหมือนกันนะครับก็จะเป็นเนี่ย ตัวบิน VIP S นะฮะแล้วก็ไอพ่น แล้วก็อะไรเนี่ยสร้อยคอนักเดินทาง S เนี่ยไม่รู้จะเอาไปทำอะไรไง แต่ถ้าใครยังไม่มีก็ลองซื้อกันดูนะฮะแล้วก็อีกแพ็กการ์ดหนึ่งเนี่ยอยากได้ในส่วนของหุ่นยนต์ปืนฟองสบู่นั่นเองแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันก็มีเนี่ยปืนฟองสบู่ S และปืนฟองสบู่คริสตัลที่สิ่งที่เราคือไม่อยากได้ที่สุด แค่นี้ใช่ไหมที่เราจะทำแต่แอดก็ไม่คาดหวังอะไรมากนะอยากจะทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะว่า35 บาทเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่า มาเรามาดูกัน สแกนลายนิ้วมือปิ้งอ่ะ35 บาทมาแล้วค่ะ หมุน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 นี่ถักเงินเร็วมากค่ะซื้อเรียบร้อยโอเคค่ะเดี๋ยวอีกแพ็กการ์ดหนึ่งโอเคแพ็กเกจหนึ่งโอเคโอเค ซื้อก็สแกนลายนิ้วมือปึ้งโอเค35 บาท ปึ้งหักเรียบร้อยโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ เข้าไปรับของรางวัลกันดีกว่านะฮะ เลื่อนปืนเลื่อนหน่อย ขยะเยอะเหลือเกิน นี่เจอแล้วฮะ เดี๋ยว เปิดกันเลยดีกว่านะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ แพ็กเกจแรก ยกเว้นค่าผ่านทางนะฮะ ได้อะไรเรามาดูกัน ลุ้นนะฮะไม่อยากได้3อย่างข้างล่างแต่สิ่งที่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ นี่ ตั๋วบิน VIP จริงๆด้วยฮะ ก็เป็นสิ่งแรกที่ผมไม่อยากได้เลย เพราะว่าผมมีเยอะมากนะฮะ ตกพื้นที่ตัวเองก็บิน ตกเพื่อนก็บินนะฮะ ใครไม่มีก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ แต่ค่ะไอแพ็กเกจที่2 โอเค กักขังนะฮะ เราจะได้อะไรมาดูกัน ปึ้ง ไม่มีคำบรรยายนะฮะ กักขังธรรมดา เอาไปไหนอ่ะ โอเค งานวันนี้เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ ใครตัดสินใจซื้อก็ ตัดสินใจกันได้นะฮะ ให้คลิปนี้เป็นตัวอย่างนะฮะ ผมก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ขอบคุณมากนะครับ ฝากติดตาม Subscribe Channel ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ